ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเปิดของฟรีนะครับผม นะของฟรีที่ไม่ใช่ Epic นะของฟรีฟีเจอร์เขียวนะครับผมจะได้นุนเยสจะได้เอ็มบัปเป้หรือเปล่านะฮะโอเค นะฮะมา นุนเยสนะครับผม นานๆจะมาทีนะและฟอร์มดีจัดนะครับผมเป้ก็ฟอร์มดีแต่รู้สึกว่าเอ็มบัปเป้เวอร์ชันนี้เนี่ย จะไม่ค่อย เจ็บเหมือนเวอร์ชันก่อนๆนะต้องเทียบค่าพลังอีกทีป่ะเอ็มบัปเป้นะที่เป็นทีเด็ดจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วกับสปีดต้น นะครับผมสำหรับเอ็มบัปเป้นะ นุนเยสเหรอ นุนเยสเหรอ ไม่ขึ้นฟ้าบ้างปะเนี่ยไม่ขึ้นฟ้าเลยวะ ไม่ขึ้นฟ้าเดวี่เนี่ยต้องความเร็วแล้ว เดวี่ต้องความเร็วจัดแล้ว นะครับผม อู้ speed 97 speed ต้น96อู้ เชี่ย ราฮิมสเตอร์ลิงโอ้โหคนนี้มันจะยืนได้ทุกตำแหน่งเลยวะ อุ้ย speed ว่ะ ได้ว่ะนะครับผมมา นูนเยสเอ็มบัปเป้เดวี่แล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมสี่คนนี้ที่อยากได้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมา ไปของฟรีจัดไปนะครับผม เอ็มบัปเป้ก็น่าโดนนะ นูนเยสก็ได้นะเดวี่ก็ดีนะสเตอร์ลิงก็โอเค <laughs> เอามาให้หมดนะครับผมเอามาให้หมดต้องลุ้นลีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ขอไปลีกอังกฤษก่อนได้ไหม ลีกไหน โอ้โห จบเลยนะครับผม นะฮะ จบเลย อย่างนี้จบเลยนะครับโอ้โห เซ็งว่ะ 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 นะครับผม ทิมเบอร์นะฮะ มา100ทองขอเสียงดวงใช้ทองเปิดดูสิว่ามันจะดีหรือเปล่านะว่ามันจะดีหรือเปล่าในการใช้ทองเปิด นะครับผม โอเค ถ้าเป็นนุนเยสต้องเป็นพรีเมียร์ลีกว่ะ ลีกเอิงเอ้ย ลีกเอิง โอ้โห100ทองนะครับผมสวยๆเป๊ะนะฮะ ถึงอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดก็ถือแต่มันเป็นตัวใหม่ในเสื้อใหม่ที่เป็นเวอร์ชัน ของ24แน่ๆนะครับผมโอเค เสื้อใหม่เสื้อใหม่นะครับผมเอ็มบัปเป้มาว่ะ ไอดีนี้รู้สึกว่าจะไม่มีมั้งหรือว่ามีวะ หรือว่ามีวะขอเช็คดูก่อน ไอดีนี้ เหมือนจะไม่มีเอ็มบัปเป้โอ้โหมีดี มีเวอร์ชันนี้ มีอันนี้คือตัวล่าสุดแล้วก็มีตัวที่ ดีที่สุดด้วยนะครับผม เป้เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะ ความเร็วเหรอ โอ้โห ตัวนี้เร็วกว่า <laughs> ตัวเก่าดีกว่านะเป้ มีเป้อยู่3เวอร์ชันนะครับผม และเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ อันนี้คือตัวล่าสุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยเทียบค่าพลังแต่ก็โอเคนะครับผมนะโอเค ID นี้โอเค ไปต่อ ID 2กันนะครับผมไปฮะโอเค ID ที่2นะครับผม ID แรกเนี่ยเป้มาแล้ว เป้มาแล้วนะครับผมเป้มาแล้วมา1ครั้งนะครับผมนุนเยสไป ดาวิน นุนเยสแต่ต้องลุ้นว่าไปพรีเมียร์ลีกก่อนแหละนะครับผม ID แรกเปิด2ครั้งพรีเมียร์ลีกไม่ไปเลยฮะ สวยงาม แดงแดงหน่อย แดงแดง โอ้โหแดงก็จริง <laughs> แดงก็จริงแต่ไม่ใช่ว่ะโอ้ แม่งอาทิตย์นี้ของพรีเมียร์ลีกแม่งเยอะ เยอะจริงแต่ละตัวนะครับผมโอ้โห คนนี้เหรอ คนนี้เจ็บไหม คนนี้เจ็บไหม เนี่ย ถ้าเป็นตำแหน่งนี้เหรอ ความเร็ว box to box ว่ะ box to box ว่ะ ความเร็วก็ไม่เชิงนะครับผมโอ้ได้ stamina เยอะ นะครับผมไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะโอเคไปต่อ ID 3กันนะครับผมไปฮะโอเค ID ที่3นะครับผม ID ที่3แล้วนะฮะ ที่ตอนนี้ที่ได้มาที่พอเล่นได้ก็เอ็มบัปเป้คนเดียวอะนะเอ็มบัปเป้คนเดียวเท่านั้น ที่ได้พอเล่นนะครับผมมานุนเยสหน่อยไป นุนเยสหน่อยไป นะฮะ นุนเยสหน่อยไป ลุ้นพรีเมียร์ลีกก่อนโอ้โหมันลุ้นยากตรงนี้แหละถ้าไปลีกอื่นนี่คือจบเลย นะครับผม อู้ลีกเอิงอีกแล้วว่ะ ไปรอบ2เหรอ <laughs> ไปรอบ2ว่ะโอ้โห ดวงมันถูกโฉลกกับไอ้ปะเป้จริงๆนะคือผมเปิดได้แม่งโอ้โห เปิดมันจะมานะไอ้ปะเป้ มันก็มาแบบ อย่างชอบเลยวะ <laughs> นะฮะโอเคให้ก็เอานะครับผมของฟรี มีแล้วมีอีกจริงๆไอ้ปะเป้ นะอันนี้ที่แล้วมี3อันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะ ปะเป้ไม่ธรรมดานะมีเยอะนะ ครับผม มีเยอะนะ มี1มี2มี3แต่มันซ้ำกันนะ standard ก็มีนะแต่หมดอายุแล้วนะครับผม โอ้โหมาเจอตัวล่าสุดอีก จะเยอะไปไหน จะเยอะไปไหนเอ็มบัปเป้นะครับผมโอเค นะฮะแต่ก็ยังดีเวอร์ชันใหม่ลุ้นใหม่ว่าจะออกทางไหน นะ ID 3ผ่านไปต่อ ID สุดท้าย ID 4นะครับผมไปฮะโอเค ID สุดท้ายนะครับผมมา ID 4นะครับผม โอ้โหเปเป้2ตัวว่ะ นะเอ็มบัปเป้2ตัวว่ะ จะดีเกินไปแล้ว นุนยงนุนเยสไม่มาแล้วผมว่ารอบนี้นะครับผมไม่น่าได้แล้ว นะครับผม มา โคตรสวย โคตรดี แดงๆหน่อย เฮ้ย สวรรค์โปรด <laughs> สวรรค์โปรดนะครับผมโอ้โหสุดท้ายได้นุนเยส โอ้โห นะเปิดไป5ครั้งรอบนี้เปิด5ครั้ง ปั๊ปเป้มา2นุนเยส1ก็ถือว่าโอเคนะแต่เสียดายเดวี่ไม่มาเดวี่แม่งโหดความเร็วแม่งสุด นะนุนเยสก็ได้นะครับผม นะฮะโอเค นุนเยสเนี่ยรู้สึกว่า มันจะมีเวอร์ชั่น สักอันหนึ่งอะนะสักอันหนึ่งมันก็เล่นดีนะเดวิดนุนเยสน่าจะเป็น club selection แหละนะครับผมโอเคประมาณนี้นะสำหรับเปิดของฟรี4ครั้งไม่ใช่4ที่5ครั้ง4D นะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะได้นุนเยสได้ไปมา2แต่คนละ ID ก็ถือว่าโอเคนะมันไม่ได้อยู่ใน ID เดียวกันนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.